หมายถึงลูกนะลูกลูกดูแลแล้วก็สองพันบาทเป็นการเบิกจ่าย
สวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับช่องตุ๊กติ๊ก The Hero นะครับวันนี้พวกเรา ทีมงาน The Hero นะครับเราจะพาผู้ชมมาติดตาม ความช่วยเหลือของมูลนิธิเส้นด้ายนะครับซึ่งวันนี้นำความช่วยเหลือมาที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับผู้ป่วยรายนี้นะครับก็คือพี่อำนาจเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับที่มีแผลกดทับค่อนข้างที่จะใหญ่มากเดี๋ยวความช่วยเหลือครั้งนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตามผมมาดูครับผู้ชมครับ
ผมผม
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ก็ช่วยแล้วครับ
อืม
แต่นี้พี่แสงเขาดูแลอย่างดีครับ
อ๋อค่ะ อันนี้มีแผลกดทับมานานหรือยังคะ
ประมาณสองปีตั้งแต่เริ่มเป็นเลยครับตั้งแต่ผมรู้ใหม่
แล้วใครทำแผลให้คะ
ๆไปที่ศูนย์ครับ
อ๋อ แล้วใครพาไปอ่ะ
นี่ครับพวกเทศบาลนะครับของ
อ๋อ
เด็กของพี่แสงครับ
เดี๋ยวหนูดูแผลให้อาจจะไม่ต้องไปแล้ว
ครับ
ทำเองได้
ได้ครับ
ไม่ยากเลย เดี๋ยวสอนกันเนาะ
ไอ้ไอ้ผมเคยทานอยู่แต่หมอกลัวหมอกลัวแบบมันจะไม่ไม่เนี่ยครับ
นี่แหละจะบอกว่า
กลัวจะติดเชื้อ
ไม่ติดเชื้อหรอก เดี๋ยวจะบอกว่ามันง่ายมาก
ได้ครับ
อืม อืม วันนี้หนูมาจากมูลนิธิเส้นด้ายนะคะ
ครับผม
หนูเอาของมาฝากคุณลุง
ครับ
คุณลุงชื่ออะไรคะ
อำนาจครับ
คุณลุงอำนาจอายุเท่าไหร่แล้ว
สี่สิบหกปีครับ
สี่สิบหกโอเคหนูเรียกคุณลุงนะ
ครับ
เป็นสาเหตุที่ทำลายไตหรือเปล่า
ครับผม
ว่ามีนะคะ แล้วก็ในกรุงเทพอะเขาใช้กันเยอะแล้วก็ แค่ว่าอันเนี้ยที่นี่ไม่มีตู้เย็นเนาะ
ครับ
อ่าในอุณหภูมิที่ห้องตรงเนี้ยมันร้อนมากไหมคะ
คืออยู่ที่อากาศครับ ถ้าเกิดอากาศมันร้อนมากตรงนี้ก็ร้อนเลยครับ
แล้วสามารถฝากยาไว้กับบ้านใครสักครั้งสักหลังหนึ่งไหมอีกสองขวดหนูจะให้ไว้สามขวด
ฝากฝากไว้บ้านนู้นได้ครับ
ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
โอเค ทีเนี้ยนะคะ ตรงน้ำเนี่ยตรงแผลเนี่ยจริงๆแล้ววิธีขั้นตอนแทบที่จะไม่ต้องทำอะไรเลย น้ำเกลือ ถ้าสมมติว่ามันมีอ่าสีเหลืองๆเขียวๆเยอะเกินไป ก็เอาน้ำเกลือเช็ดสักสองสามทีของแผล เวลาเช็ดอะค่ะ อ่าน้ำเกลือปาดลงทิ้ง อย่าเช็ดซ้ำนะ
ครับ
หนึ่งครั้งปาดทิ้ง แล้วก็เปลี่ยนแผ่นแล้วก็ปาดทิ้ง
ครับ
จนทั่วแผล
ครับ
เสร็จแล้วถ้าเปิดมาแล้วมัน หลังจากนี้ไปหนูคิดว่าอีกสักสามวันวันที่สามอ่ะผ้าก๊อซอะจากที่เขียวกับเหลืองจะไม่มีให้ติดผ้าก๊อซละ
ครับ
จะเริ่มจางลงดีขึ้น
ครับ
เอาสเปรย์เนี่ยฉีดให้ทั่วที่แผลแค่นั้นเองแค่เนี้ย
ครับ
แค่นี้เองเสร็จละ
ครับ
ง่ายไหม
ง่ายครับ
โคตรง่ายเลย
ใช่ครับ
ทีเนี้ยของคุณคุณลุงอะค่ะ สามารถฉีดได้เลยนะ แล้วก็ผ้าก๊อซปิดไม่ต้องหนา
ครับ
บางๆพอ แล้วถ้าเราฉี่หรือว่าเราอึเราก็ทำความสะอาดเหมือนเดิมแล้วก็ฉีดไปที่แผล
ได้ครับ
จริงๆยาตัวเนี้ยจะต้องฉีดทุกสองชั่วโมง
อ๋อครับ
อืม มันหน่อยเพราะว่าเขาเรียกว่าไอ้ตัวตัวเชื้อโรคอะค่ะมันมันเจริญเติบโตทุกสองชั่วโมง
ครับ
ทีนี้เราจะต้องเอาตัวเนี้ยเพื่อยับยั้งเชื้อโรคตรงนั้นแล้วทุกอย่างอะเนื้อใหม่อะมันจะขึ้นมาเป็นวุ้นไข่ปลาเลยเหมือนหัวปลาทองเลยนั่นคือเนื้อดีสีเหลืองๆเขียวๆจะจะหายไปในสามวันห้าวันนี้หนูเชื่ออย่างนั้น
ครับ ครับผม
เดี๋ยวหนูให้ดูแผลคนไข้ของหนู
มานานเป็นปีละ
โอ้โหเป็นปี
เป็นปีแล้ว คือคือพี่อำนาจนี่เขาเป็นคนพื้นที่เลยมารู้ว่าไงเขามายังไงครับที่นี่
พี่นักเขาเขาเป็นลูกเขย ข้างๆเนี่ยครับเขาเป็นลูกเขยตอนนี้เขาแยกทางกับลูกสาว
อืม อืม
บ้านนี้ก็ยังยังมีที่พักอาศัยอยู่ตรงนี้นะครับ
เดิมทีเนี่ยแกเป็นคนนอกพื้นที่แล้วก็
เขาก็คนคนคนแถวเนี้ยครับ
อ๋อมาเป็นเขยที่นี่
อ่ามาเป็นเขย
อ่า ทีนี้ท่านนายกเข้ามาช่วยเหลือยังได้ยังไงครับตอนแรก
คือตอนแรกเนี่ยมันยังไม่หนักขนาดนี้นะครับ เขาก็เราก็ต้องเขาเรียกว่าพอไปมาเขาไม่ได้ออกกำลังกาย ก็เลยเขาเป็นทรงเนี้ยเราจะทิ้งเขาได้ยังไง
อืม
เราก็ต้องส่งเจ้าที่กู้ภัยของเทศบาลลำลูกกาเนี่ยมามารับไปล้างแผลโรงพยาบาลบ้างที่ศูนย์เทศบาลบ้าง ทุกวันนะครับไม่ไม่เว้นแม้แต่วันเดียว นะครับ ก็เมื่อก่อนเข้าทางนี้เอ่อเร็วตอนนี้ฝนตกเนี่ยเข้าไม่ได้ก็ต้องต้องเข็น ทางเท้านะครับไปไกล
โดยปกติแล้วว่าเราจะเข้าอีกทางหนึ่งซึ่งรถเข้าได้
รถเข้าได้
ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเราก็ต้องเดินอ้อมไกล
ต้องไกล
ก็แสดงว่าเป็นเป็นอุปสรรคเพิ่มในการทำงานของทีมกู้ชีพเทศบาลลำลูกกาเพิ่มเติมใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แต่ก็ยินดีมาดูแลทุกวัน
ก็ต้องต้องยินดีครับเพราะว่าเจ้าที่เขามีความรับผิดชอบนะครับของเทศบาลลำลูกกาต้องต้องรับ พี่อำนาจเนี่ยไปล้างแผลทุกวัน นะครับ
อืม ในเขตเทศบาลลำลูกกาเนี่ยมีผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเยอะแค่ไหนครับ
ผู้ป่วยติดเตียงขนาดเนี้ยหนักหนักหนักขนาดเนี้ย
ที่ที่เราดูแลอยู่
มีประมาณรายเนี้ยแต่ถ้าผู้ป่วยติดเตียงเลยเนี่ยผู้สูงอายุเลยคนพิการเลยก็ หลายสิบคนสี่สิบห้าสิบคน นะครับ
อืม ฮะตอนตอนนี้พี่อำนาจนี่เขาเข้าถึงสิทธิ์ เอ่อของรัฐนี่ครบยังครับตอนนี้
น่าจะครบแล้วนะครับเพราะว่าพม.ทางกองสวัสดิการเทศบาลก็ทำเรื่องส่งพม.ที่จะ หน่วยเปาะ ผู้มีรายได้เปราะบาง
อืม
นะครับก็ รายได้คนพิการ
อืม
นะครับส่วนทางเราก็เข้ามาดูแล นะครับล้างแผลเพื่อที่จะให้คุณ คุณอำนาจเนี่ยหายนะครับให้แกพยายามออกกายภาพบำบัด
ก็คือตอนนี้ไม่ต้องรับไป
ไม่ต้องแล้วจ้ะ
ล้างแผลไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องแล้วค่ะ ก็ observe ทางรูปภาพ แล้วก็เดี๋ยวอ้อจะมาสัก อาทิตย์มาหรือว่าสิบห้าวันมาที
อ๋อโอเค
แล้วก็เรื่องอุปกรณ์ทำแผล แล้วก็แผ่นรองซับ แล้วก็ยาค่ะ จะส่งพัสดุไปที่ตาม แล้วก็เดี๋ยวให้น้องผ่านผ่านน้องมา แล้วก็แพมเพิร์สเพราะว่า มีให้เยอะ ทีนี้ก็ยังขาดแผ่นรองซับเดี๋ยวอ้อส่งมาให้
แผ่น
ก็ในเบื้องต้นนะครับคือเส้นด้ายเนี่ยหลังจากจบโควิดมาเราก็ยังดูเรื่องของสาธารณสุขมาต่อเนื่องนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราเน้นในถึงกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มผู้ยากไร้นะครับซึ่งอย่างวันนี้ที่เรามาเจอเคสเนี้ยคือเราก็ลงมาดูเรื่องของแผลกดทับอ่าของพี่ เพราะว่าของเคสเนี่ยมีเรื่องของแผลกดทับนะครับผมแล้วก็เราก็จะมีเรื่องของการนำอุปกรณ์ทำแผลเข้ามาช่วยเหลือนะครับแล้วก็ติดตามต่อเนื่องจนกว่าแผลจะหายนะครับผมแล้วก็ในกรณีที่เคสมีความต้องการที่จะใช้อุปกรณ์การแพทย์ใดๆเนี่ยเราก็จะมีอุปกรณ์การแพทย์ให้ยืมฟรีนะครับหรือว่าในกรณีที่ต้องใช้รถขนส่งไปหาหมอเราก็จะมีทีมขนส่งนะครับพาไปหาหมอนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของการติดตามเลือกสิทธิ์ที่เคสควรจะได้นะครับเพราะว่าเดิมทีจากที่ดูแล้วเคสมีบัตรบัตรในเรื่องของบัตรผู้พิการเนาะแล้วก็เพิ่งได้รับเบี้ยแต่มันก็จะมีสิทธิ์ส่วนอื่นๆที่ทางทางกรมของผู้พิการเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือได้นะครับสำหรับเคสนี้อันนี้เราก็จะเป็นผู้ติดตามต่อนะครับ
ถ้าเกิดว่ามีคนอยากขอความช่วยเหลือทางเส้นด้ายเนี่ยเราติดต่อได้ทางไหนครับ
ครับ ปัจจุบันนะครับผมสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook นะครับมูลนิธิเส้นด้ายนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับสามารถติดต่อโทรเข้ามาที่ call center ของเราได้จะมีเจ้าที่รับเรื่องนะครับผมถ้าใครมีความเดือดร้อนในเรื่องของการที่พบเจอนะครับผู้สูงอายุนะครับไม่สามารถเข้าสู่การรักษาตามระบบได้นะครับไม่ไม่มีเงินก็แล้วแต่หรือว่าไม่สามารถที่จะเข้าถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์สามารถที่จะเข้ามาติดต่อหาทางเราได้นะครับ
พี่หนึ่งคะหนูกลับแล้วนะคะก็ยังไงทางมูลนิธิเส้นด้ายก็ขอให้คุณพี่หนึ่งหายไวๆนะคะแล้วก็เราจะมาหาพี่หนึ่งอีกไม่ทิ้งกัน
ครับ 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 ครับผม
โอเค
ขอบ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณที่ได้เลยนะครับ
สุขภาพแข็งแรงนะ
ยินดี
ครับผม
ครับสวัสดีครับพี่ขออนุญาตนะครับ
ครับ ผมขอขอบคุณมูลที่เส้นด้ายเลยนะครับ กับนายกเทศบาลนายกแสงด้วยครับ
อืม เอ่อ เบาะลมยังใช้ได้อยู่นะใช่ไหมที่เพชรเกษมเอามาให้
ใช้ได้อยู่ครับ ยังดีอยู่ครับ
ยังดีอยู่เนาะ
ครับผม
ขาดเหลืออะไรไหมครับ
ก็ขายแผ่นรองซับก็ ทิชชู่เปียกเท่านั้นเอง
อืมแผ่นรองซับกับทิชชู่เปียก
ครับเพราะมันใกล้จะหมดแล้วที่ที่บริจาคผมมาที่เท่าที่แล้วครับ
โอเคเดี๋ยวเส้นด้ายเขาจัดการให้
ครับขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับคำว่าเส้นด้ายฟังดูแล้วอาจจะดูอ่อนแอหรือว่าไม่แข็งแรงแต่ถ้าเกิดว่าเส้นด้ายมารวมกันหลายๆเส้นนะครับก็จะกลายเป็นเชือกที่แข็งแรงแล้วก็สามารถช่วยเหลือคนได้นี่คือภารกิจทั้งหมดที่เราพาทุกคนมาติดตามครับขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปช่วยใครอีก เดี๋ยวจะพาทุกคนไปติดตามครับ สวัสดีครับ
พี่หนึ่งคือต้องขอบคุณมูลนิธิเส้นด้ายเขาด้วย เนี่ยมูลนิธิเส้นด้ายเขาเข้ามาช่วยพี่นะครับ จะได้หายแล้วก็ต้องพยายามออกกำลังกายนะครับ ยืดเส้นยืดสาย
อันนี้ทำ